สวัสดีทุกคนนะคะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มพี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการจัดตั้งรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยนายเศรษฐาทวีสินได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยโดยมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีการจัดตั้งรัฐบาลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตามโผจัดตั้งรัฐมนตรีตอนนี้นะคะถ้าหากว่าเป็นตามโผที่มีณเวลานี้เราก็จะได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ชื่อนายสุชาติชมกลิ่นซึ่งเป็นสิ่งที่พี่น้องผู้ใช้แรงงานอยากได้และงานต่างๆที่ทำมาก็จะมีการสานต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นพรบ3ขอหรือโรงพยาบาลประกันสังคมจะเป็นสถานพยาบาลเพื่อรองรับผู้ประกันตนด้วยงานบริการที่ดีกว่าปัจจุบันมีธนาคารแรงงานเป็นสถาบันการเงินของพี่น้องผู้ใช้แรงงานเพื่อพี่น้องผู้ใช้แรงงานเองรวมถึงมีกองทุนประกันความเสี่ยงเลิกจ้างให้นายจ้างนำเงินมาวางเป็นเงินประกันการเลิกจ้างปิดกิจการหนีหายเพื่อเป็นหลักประกันว่าลูกจ้างจะได้รับเงินค่าชดเชยแน่นอนหากมีการเลิกจ้างหรือปิดกิจการนะคะและสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่น้องแรงงานรอคอยนั่นก็คือพรบ3ขอขอเลือกขอคืนขอกู้ ขอคืนก็หมายถึงว่าเราสามารถขอคืนเงินบางจำนวนให้ลูกจ้างเมื่อยามเดือดร้อนขอกู้ก็คือนำเงินตามจำนวนที่สะสมไว้ในกองทุนไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้ตรงนี้นะคะคนที่ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถกู้ได้ด้วยนะคะส่วนขอเลือกก็คือเปิดโอกาสให้พี่น้องผู้ประกันตนผู้ซึ่งสะสมเงินเข้ากองทุนเกิน180เดือนหรือว่าเกิน15ปีมีสิทธิ์ที่จะรับเงินบำเหน็จหรือบำนาญตามที่ตัวเองเลือกนะคะจากเดิมเนี่ยก็คือคนที่ส่งเงินสมทบมาเกิน180เดือนยังไงแล้วก็รับได้อย่างเดียวเลยคือบำนาญถ้าใครที่ส่งไม่ถึง180เดือนเท่านั้นถึงจะรับเป็นบำเหน็จนะคะแต่ตอนนี้ถ้าหากว่าพรบ3ขอผ่านเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากได้รับบำเหน็จหรือบำนาญซึ่งตอนนี้นะคะก็เราได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นนายสุชาติชมกลิ่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าโผครม.ที่มีออกมาตอนนี้จะเป็นจริงตามรายชื่อที่แจ้งไว้หรือเปล่านะคะเนื่องจากว่าท่านสุชาติชมกลิ่นท่านก็ได้ผลักดันพรบ3ขอเนี่ยมีการแก้กฎหมายอะไรต่างๆจนดันเข้าสู่สภาเป็นที่เรียบร้อยแต่รัฐบาลเดิมเนี่ยยังไม่สามารถหยิบยกขึ้นมาเพื่อให้ผ่านการพิจารณาออกมาได้และถ้าหากว่าตอนนี้นะคะท่านได้กลับเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเหมือนเดิมท่านก็จะผลักดันเรื่องนี้ต่อแน่นอนซึ่งก็คาดว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานนั่นเองนะคะในเรื่องของพรบ3ขอขอเลือกขอกู้ขอคืนในเร็ววันนี้เราก็คงจะได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะส่วนอีกเรื่องนึงที่จะต้องนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะนั่นก็คือในเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่หลายๆคนก็สอบถามเข้ามาว่าตกลงแล้วจะได้จริงไหมสำหรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทเพราะว่าก็ต้องใช้งบประมาณสูงเหมือนกันแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการแจ้งไว้อยู่แล้วว่าเงินดิจิตอล 10,000 บาทเป็นนโยบายเร่งด่วนเพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนแล้วก็บรรเทาปัญหาปากท้องให้พี่น้องประชาชนและยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้ระบบเศรษฐกิจกลับมาหมุนเวียนอีกครั้งด้วยนะคะโดยคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทโดยตรงผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอลเพื่อจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิตแต่เงินนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้ในรัศมีเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะภูมิประเทศเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนทุกคนแต่จะต้องใช้ให้หมดภายใน 6 เดือนด้วยบัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชันไม่สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดออกมาได้นะคะแต่ถ้าหากว่าไม่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันก็จะสามารถใช้จ่ายผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมโค้ดส่วนลดได้นั่นเองและเงินตรงนี้ก็จะถูกส่งตรงเข้ากระเป๋าเงินดิจิทัลของพี่น้องประชาชนภายใต้ระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจึงไม่มีช่องว่างให้ใครฉวยโอกาสหาประโยชน์ได้นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข่าวดีที่จะต้องนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ